อันนี้เป็นคำพิพากษาผมขออนุญาตเขาแล้วไม่ได้ปิดชื่อเจ้าหน้าที่ศาลยุติธรรมชำนาญการไว้ให้ว่าสำเนาถูกต้องอันนี้เพื่อเป็นการยืนยันว่าเราได้รับมา
ค่ะ
อย่างถูกต้องที่เราจะอ้างอิงได้เพื่อประโยชน์ทางวิชาการ และเพื่อประโยชน์ในการแสวงหาความจริงของภาคประชาชนที่กำลังมีข้อสงสัยและกำลังร้องขอต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า เรื่องความผิดต่อชีวิตประมาทความผิดต่อเจ้าพนักงานความผิดต่อเจ้าพนักงานในการยุติธรรม ความผิดต่อพระราชบัญญัติเดินเรือในน่านน้ำไทยภาพถัดไปครับ นั้นข้อหาเนี่ยก็จะเต็มไปด้วย เอาคำว่า News Hour ออกนะครับ มีมาตราผมพูดไปแล้วนะครับ 8491 137 172 184 และ 291 291 นี่คือหัวใจคือประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและพระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทย มาตรา 119 ภาพถัดไปครับเมื่อเราเข้าใจแล้วผมทวนอีกครั้งหนึ่งสั้นๆเร็วๆว่า โจทก์ฟ้องนะครับโจทก์ฟ้องว่าผู้ตายไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพแล้วโทษคนขับเรือโรเบิร์ตปอนะก่อนหน้านี้นะสารภาพไปแล้วรีบสารภาพเลยว่าประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายตัวเองเป็นคนขับเรือรอดแล้วตอนนี้ไม่ต้องติดคุกแต่รอลงอาญา
ขับเรือ
แล้วในนี้ก็ระบุเอาไว้ว่าผู้ตายไม่ได้ใส่เสื้อชูชีพและอยู่ในสภาวะ มึนเมาจากการเสพสุราใช้คำนี้บ่อยนะครับ
ค่ะ
โจทก์ผู้ฟ้องนะ แอลกอฮอล์หรือของเมาอย่างอื่น เดินไปยังบริเวณท้ายเรือวงเล็บกาบเรือ อันเป็นจุดอันตรายที่ไม่มีราวหรือแผงกั้นบุคคลมิให้พลัดตกลงไปเพื่อทำกิจส่วนตัว โดยจำเลยที่1คือคุณแซน คุณกระติกคุณจ๊อบไม่ได้แจ้งให้ชะลอหรือหยุดเรือหรือดูแลจัดให้ผู้ตายขึ้นฝั่งทำให้ผู้ตายเสียการทรงตัวดูสิเห็นหมดเลยนะครับ
ค่ะ
เสียการทรงตัวและพลัดตกลงจากเรือสู่แม่น้ำเจ้าพระยานี่โจทก์ฟ้องเองนะครับ โดยจำเลยที่1ถึงที่3มิได้แจ้งให้คนขับเรือหยุดเรือบอกจุดตกเรือหรือโยนอุปกรณ์ช่วยเหลือให้แก่ผู้ตายเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ตายหรือหยุดเรือได้ทันท่วงที จนร่างกายผู้ตายโดนใบจักเรือวงเล็บใบพัดเรือเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บเป็นอันตรายแก่กายด้วยความประมาทปราศจากความระมัดระวังซึ่งจำเลยที่1ถึงที่3นายตนุพัฒน์และนายไพบูลย์ต่างกระทำการอันเป็นส่วนหนึ่งของการประมาทด้วยกันดังกล่าวทำให้ผู้ตายจมน้ำขาดอากาศหายใจและเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย นี่แหละครับโจทก์ฟ้องนะครับ พอโจทก์ฟ้องอย่างนี้ก็เข้าทางเลย คุณนงวดี
ค่ะ
คุณปอโรเบิร์ต สารภาพ ก็ได้รับการโทษรอลงอาญาจำคุกนะครับรอลงอาญาไปแล้ว ส่วน3คน ไม่ได้เป็นคนขับไม่ได้เป็นนายเรือ
ค่ะ
ตามกฎหมายคุณจึงไม่ได้มีหน้าที่ตามกฎหมาย รอดหมดเลย
รอด
คุณแม่ขอเงิน100 กว่าล้าน
ค่ะ
จึง สูญหายไปด้วย
ไม่ได้
ได้ยังไงก็เขาบอกว่าแพ้
อืมยก
ภาพถัดไปครับ
ค่ะ
ทีนี้ รอดูนะครับ อันนี้เขาระบุเลยว่า เมื่อในเรือคนประจำเรือ ก็คือคนขับเรือทั้งหมด
อืม
มีหน้าที่ถึงจะเรียกว่าประมาทได้ผู้โดยสาร
อืม
ไม่ได้มีหน้าที่
ไม่ได้มีหน้าที่ค่ะ
และจะไปประมาทได้ยังไง
อา
ประมาทแปลว่ามีหน้าที่ที่ต้องทำแต่ไม่ได้ทำศาลก็เลยบอกว่า3คนบนเรือรอดผมถามเลยว่า
ค่ะ อืม
ศาลท่านตัดสินมาเช่นนี้เนี่ย อัยการและทนายไม่รู้หรอครับ ว่า3คนนี้เขาจะรอดในคดีนี้ด้วยเรื่องเงื่อนไขแบบนี้
อืม
ผมถามนะ
ค่ะ
ผมหน้าถัดไปครับแม้แต่การดื่มแอลกอฮอล์ก็เป็นเรื่องการควบคุมเฉพาะผู้ควบคุมเรือ หรือการใส่ชูชีพก็เป็นเรื่องของคนที่มีหน้าที่ที่ต้องไปบังคับให้เขาทำ ไม่ใช่ไปโทษผู้โดยสารแต่ผมสนใจประโยคนี้ในหน้าที่
อืม ค่ะ
44 คือประโยคนี้ครับ เมื่อคดีอาญาโจทก์และโจทก์ร่วมขอย้ำโจทก์คืออัยการโจทก์ร่วมคือคุณแม่คุณแม่ไม่รู้เรื่องหรอกครับมอบให้ทนายคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
มีหน้าที่นำสืบพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ว่าจำเลยที่1ถึงที่3ประมาทด้วยการกระทำหรืองดเว้นการที่จะต้องกระทำเพื่อป้องกันผลนั้นประการใดขีด2เส้นวันนี้ผมขีดให้2เส้นวันอาทิตย์ขีดเส้นเดียวกลัวท่านผู้ชมไม่เห็น
ค่ะ อืม
แต่โจทก์และโจทก์ร่วม ไม่มีพยานหลักฐาน
อืม
มานำสืบให้เห็นว่า
ค่ะ
จำเลยที่1ถึงที่3ประมาท ดังที่วินิจฉัยโดยลำดับแล้ว จำเลยที่1ถึงที่3จึงไม่มีความผิด ฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย และฟังไม่ได้ว่าจำเลยที่1ถึงที่3ละเมิดต่อผู้ตายกรณีไม่จำเป็นต้องวินิจฉัยในส่วนแพ่งอีกต่อไปแปลว่าไม่ต้องจ่ายเงินเพราะไม่ทำให้ผลคดีเปลี่ยนแปลงครับ
อืม อืม
ดังนั้นใครบอกว่าพอใจก็ให้รู้ว่าเขากำลังพอใจตามคำพิพากษานี้ คิดให้ดีครับ ทีนี้คำถามก็คือว่า อะไรเป็นสาเหตุถึงจะเขียนว่าโจทก์และโจทก์ร่วมไม่มีพยานหลักฐานนำสืบให้เห็นว่าจำเลยที่1ถึงที่3ประมาท ทำไมถึงจะไม่มีเพราะอะไรผมสงสัยมาก
อืม
ท่านผู้ชมก็คงสงสัยใช่ไหม
ค่ะ
หน้าถัดไปครับเราจะมาเรียนรู้กันตั้งแต่แรกวันนี้มีเวลานะครับ
ค่ะ
หน้าที่18ก่อนหน้านั้นที่ศาลจะตัดสิน ศาลพิเคราะห์ถึงเหตุผมเล่าให้ฟังคร่าวๆก่อนหน้านี้นะครับ คุณแม่ต้องการเงิน แต่ จำเลยบอกว่าฟ้องซ้อนเพราะเคยให้ใช้จ่ายไปแล้วในคดีเดิม ไม่ได้แล้วแล้วเขาก็ไม่ได้ผิดเพราะว่าแตงโมคุณก็ยอมรับเองนี่ก็แตงโมมาเดินท้ายเรือแล้วก็ตกเรือโดนใบพัดเรือเขาไม่ได้เกี่ยวจะฟ้องอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
ตกเอง
ศาลพิเคราะห์ว่าในวันดังกล่าวพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนนทบุรีนะครับ ได้รับแจ้งเหตุว่าผู้ตายตกแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับและวันที่
ค่ะ
6 กุมภาพันธ์ 2565 พบศพผู้ตายลอยอยู่ใกล้กับโรงเรียนสตรีนนทบุรีจังหวัดนนทบุรี สาเหตุการตายคือขาดอากาศหายใจจากการจมน้ำตามรายงานตรวจศพและรายงานตรวจชันสูตรศพ
อืม
เอกสารหมายจ76และ78ต่อมาศาลพิพากษาลงโทษ คุณตนุพัฒน์คือคุณปอ
ค่ะ
และคุณโรเบิร์ตคือคุณไพบูลย์เป็นคดีอาญาหมายเลขแดงที่ออ่าง 468/2566 ของศาลนี้ คดีถึงที่สุดแล้ว
ที่สุดไปแล้วอืม
ตามคำพิพากษาตามเอกสารหมายจ115ภาพถัดไปครับผมสงสัยเลยว่า พยานโจทก์ที่เขาบอกว่าผมอาจารย์ปานเทพไม่รู้เรื่องกฎหมาย ไม่มีความรู้กฎหมายไม่เคยจบกฎหมายไม่มีความรู้อะไรพวกเขาเก่ง กว่าเราเยอะเรามันชาวบ้านไม่รู้ภาษีภาษาอะไรผมเลยอยากอ่านว่าคนเก่งเนี่ยเขานำพยานแบบไหนขึ้นศาลเนาะ
ค่ะ
และเป็นประโยชน์และเป็นโทษต่อจำเลยถึงขนาดจะผิดได้ขนาดไหนผมอยากเห็นมาก
ค่ะ
ก็เลยขอไปที่หน้า20ครับ ขออนุญาตยกตัวอย่าง
ค่ะ
หน้าถัดไปเลยครับ ทีมงานครับ
ไว้ต่อกัน EP ถัดไปนะครับ